สวัสดีเพื่อนๆทุกคน นี่คือแยมมะม่วงค่ะ เรามาดูกันค่ะทุกคน ว่าทำแบบไหน นี่เราจะใส่มะพร้าวขูดค่ะ มะพร้าวทึมทึก ภาษาอีสานเรียกมะพร้าวเปลือกผงค่ะ ใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็เกลือนิดนึง ปกติก็จะทำเป็นมะม่วงกวน เอาไปตากแดด แต่นี่เราไม่ไม่ทำมะม่วงกวน เพราะว่ามันกินแล้วมันติดฟัน นี่เราทำเป็นแยม แยมมะม่วง แล้วก็กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย เราชอบกินกับข้าวเหนียว เคี่ยวไปเรื่อยๆจนเหลืองค่ะทุกคน แต่เราต้องคนตลอดนะ ถ้างั้นมันจะติดก้นหม้อ โอเคค่ะ เนี่ยจะได้ที่แล้วค่ะทุกคน เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ แยมมะม่วง อันนี้เราจะ อันนี้มะม่วงอกล่องค่ะ เราใส่น้ำตาลนิดนึง เกลือนิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน นี้เราจะไปแช่ตู้เย็นไว้ เราจะซื้อขนมปังมาค่ะ ทานกับข้าวเหนียวก็อร่อย ทำเป็นแยม แยมมะม่วง